ครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมีรถนะครับปลดประจำการอีกหนึ่งคันนะครับมานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านนะครับทะเบียนนะครับฮอนฮูสบฤษีนะครับผม9912 คันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยใสปิ๊งนะครับไม่เคยถอดน็อตไม่ขยับอีกหนึ่งคันมานำเสนอพี่ๆให้รับชมกันอีกแล้วนะครับในช่วงปีใหม่ตอนนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานหรือว่าประกอบอาชีพสักหนึ่งคันนะครับก็ให้คิดถึงนะครับคุณวุฒิรถตู้ไว้ด้วยนะครับนะบอกเลยว่าวันนี้รถตู้ผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับนะนี่เดี๋ยวพาชมนิดนึง นะครับยังมีเยอะเลยพอดีเพิ่งมาเติมอีกนะครับผมดูยาวๆเยอะๆแน่นอนนะครับบอกเลยว่ารถตู้ของผมก็ไม่เป็น2รองใครนะครับแล้ววันนี้นะครับที่เอามาเสนอให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับนะปี 2017 Commuter 3.0 นะครับไมล์นะครับบอกเลยเสน่ห์เลย 80,000 เท่านั้นครับไมล์ครับไมล์ประมาณ 80,000 นะครับราคานะครับอยู่ที่นะครับ 789,000 บาทนะครับ789นะครับนะราคา 789 รถปี 2017 นะครับผมบอกเลยว่าสวยใสนะครับใช้งานกันได้อีกยาวนานนะครับอันนี้นะครับสามารถไปเช็คศูนย์บริการได้เลยนะครับทั่วประเทศนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดอย่างแน่นอนรับประกัน warranty อะไหล่แท้ทุกคันนะครับถ้าเปลี่ยนอะไหล่นะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมขออนุญาตมาเริ่มกันเลยนะครับว่าข้างหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตเก็บใบสคบไว้หน้ารถตรงนี้นิดนึง นะครับนี่ โอเคนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับนะสวยใสนะครับอันนี้ผมเปิดไฟหรี่ให้ดูนะครับนะนี่ให้ดูเพราะบรรยากาศมันเริ่มมืดครึ้มแล้วนะครับอากาศหนาวนิดนึงนะครับกรุงเทพมหานครนะครับโคมนะครับสวยใสปิ๊งไร้ที่ติอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับมาจับคู่กับตัวไฟตัดหมอกปิ๊งปิ๊งนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับติดครบทุกจุดแน่นอนระบบไฟนะครับนะ กระจังหน้านะครับเป็นคิ้ว2เส้นแบบนี้นะครับนะเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับนะเงาๆนะครับบอกเลยว่ายังไม่มีรอยถลอกขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับนะจำทะเบียนให้ดีนะครับ9912นะครับบอกเลยว่ารถที่ผมลงในช่องนะโฉมมันเหมือนกันหมดเลยนะครับนะโฉมเหมือนกันหมดนะครับแต่อยากจะบอกว่าให้ลูกค้านะครับ ถูกใจคันไหนจำเลขทะเบียนไว้แล้วกันนะครับนะเพราะโฉมเหมือนกันหมดทุกจริงเหมือนทุกจุดนะครับนะไฟด้านขวาสวยงามนะครับไร้ที่ติอย่างแน่นอนครับนะสภาพใสปิ๊งนะครับนะบอกเลยรวมถึงไฟตัดหมอกอีกด้วยนะครับนะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับเดินไปเคาะไป เช่นเดิมครับเสียงจะรีวิวจากเสียงนะครับบอกเลยว่าชัดเจนแน่นอนนะครับกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับนี่ piano black แบบนี้นะครับ มาดูข้างล่างกันบ้างดีกว่าล้อยางนะบอกเลยอึดอัดอีกแล้วนะคลิปนี้ ติดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาก้มให้ดูกันนะครับก้มให้ดูกันคันนี้นะครับเป็นแม็กขอบ15นะครับฝาครอบโตโยต้าเดิมแท้มีรอยขีดข่วนบ้างรอยหลอกบ้างนะครับตามท้องเรื่องนั่นเองนะยางที่ใส่มาเป็นยางปี20นะครับดอกยังลึกๆท่วมๆอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสเปคหน้ายางนะครับ205/70ขอบ15ใช้กันไปเรื่อยๆครับพี่ยาวๆนะครับอันนี้เปิดมาประตูมานิดนึงนะครับนะนี่ แอบดูนิดนึง จริงๆเขาห้ามแกะแล้วนะกระดูกงูบริษัทออกกฎละผมให้ดูนิดนึงแล้วกัน รับประกันครับรถทุกคันของเรานะไม่เคยชนหนักกับสีกอไม้นะครับพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีนะครับของเราไม่มีอย่างแน่นอนนะครับนี่ให้ดูแล้วกันข้างหน้าไม่เคยถอดนะครับรถมันไม่เคยโดนอยู่แล้วนะครับรับประกันได้นะครับสวยงามอย่างแน่นอนครับรางลงรางน้ำนะครับตั้งแต่โคนจรดปลายเนี่ยครับบอกเลยว่า เดิมสนิท นะครับทุกอย่างทุกประการอย่างแน่นอนนะครับส่วนคอนโซลทางด้านหน้านะครับช่องแอร์นะครับไม่ล้ายังไม่ล้านะครับพลาสติกยังตึงๆมืออยู่นะครับไม่มีล้าสภาพนะครับยังถือว่าอยู่ประมาณ 98% นะครับในส่วนของคอนโซลหัก 2% เนื่องจากมีรูนะครับมีรูตรงนี้ ผมหักเลยนะครับและผมก็ให้ดูแบบนี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบหลบไม่ให้ดูอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีนะครับกับผมนะครับคุณวุฒิให้ดูหมดตรงไหนมีตำหนิตรงไหนมีอะไรยังไงให้ดูนะครับอยู่ที่ลูกค้าว่ารับได้หรือไม่นะครับมีตำหนิประมาณนี้นะครับคอนโซลเก็บของได้กว้างขวางนะครับตามสไตล์ของรถตู้เขานั่นเองนะครับ ก็มาดูนะครับต่อมานะครับด้านบนนะครับก็ยังสวยๆปิ๊งๆอยู่นะครับอันนี้ฝุ่นนะ นี่ ก็ยังกริบๆอย่างแน่นอนครับตามภาพเลย ชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างแน่นอนนะครับเบาะต่างๆโซนด้านหน้านะครับบอกเลยยังตึงๆนะครับฟูๆแบบนี้นะครับ ยังตึงๆนะครับเหมือนแก้มเด็ก17อีกเช่นเคยนะครับเปิดประตูผู้โดยสารออกมา คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ4แถวด้วยกันเป็นเบาะผ้า4แถวนะครับให้ดูสภาพ นี่นะครับเป็นเบาะผ้า4แถวสภาพเบาะนะครับก็ตึงๆฟูๆทุกจุดทุกใบนะครับไม่มีช้ำไม่มีย้วยนะครับไม่มีหย่อนไม่มียานเหมือนยายนะครับไม่มีนะครับนะคันนี้ ครับสวยงามบางเดิมตึงๆขออนุญาตเดินเข้าไปให้ดูนิดนึงนะครับ นั่งสบายไม่อึดอัดตามสไตล์ของรถตู้คอมมิวเตอร์ 3.0 คันนี้นะครับเห็นไหมเบาะ ตึงทุกจุด นะครับ ตึงๆแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเปิดไฟเปิดแฟลชดีกว่าอันนี้เห็นไหมเปล่า นะครับตึงเหมือนหูยายเลยนะครับคันนี้นะครับ เบาะตึงเหมือนหูยายเลย <laughs> นะครับ นี่เพดานขาวสะอาดสะอ้านนะครับใช้งานกันอีกได้ยาวๆนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปถอดทรงถอดซักให้วุ่นวายซื้อกับผมไปมันต้องจบมันต้องเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับเอาไปประกอบอาชีพเอาไปหาเงินนะครับคันนี้นะเอาไปหาเงินนะครับพี่น้องมุสลิมใช้งานได้นะไม่มีรอยเจิมนะครับตรงนี้สะดวกสบายไร้กังวลใจอย่างแน่นอนครับตรงนี้จบๆนะครับนะอันนี้คือภายในแล้วก็ให้ดูเม็ดอาร์คตรงประตูนิดนึง คือรถมันไม่เคยโดนชนนะครับมันไม่เคยตีลังกานะครับไม่เคยโดนอะไรมาเลยสักอย่างนะครับสภาพสวยเดิมๆดิบๆแบบนี้นะครับนะครับราคา789รถปี17นะครับนะพี่ชายไม่ใช่ราคาแบบประมาณ 3-4 แสนนะอาจจะเป็นรถปีเก่าลงมาหน่อยปี12ปี13เราไม่มีเลยนะครับรถตู้เรามีแต่รถใหม่ๆ ปีใหม่ๆปี17อย่างนี้ ใหม่น้อยๆนะครับ บางเฉียบทั้งคันนะครับจากการที่เคาะนะครับบางเฉียบทั้งคันอย่างแน่นอนเดี๋ยวจะลองเปิดฝากระโปรงท้ายดูไม่รู้ว่าจะติดต้นไม้หรือเปล่านะครับนะ น่าจะติดเปิดไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวลองแง้มๆให้ดูนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนต้นไม้รถเป็นรอยนะครับไม่ดี โอเคพิงไว้ก่อนให้ดูครับ ด้านล่างกันก่อนนะครับไม่เคยโดนเสยขึ้นมานะครับไม่มีนะครับรอยเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับจุดนะครับทุกอย่างติดครบน็อตไม่มีขยับไม่มีขยื่นนะครับไม่เคยโดนของประแจนะครับ ประแจคืออะไรนะครับรถคันนี้ไม่เคยรู้จักนะครับไม่เคยเห็นนะครับคำว่าประแจนะฮะรถคันนี้บอกเลยนะครับรอยอาร์คทุกอย่างนะครับอยู่ครบจบแน่นอนนะครับ หัวน็อตนะครับไม่เคยถอดนะตัวฝาท้ายนะครับนะ เปิดมากกว่านี้ไม่ได้นะครับติดต้นไม้นะครับนะนี่ ไม่เคยถอดนะซูมให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม ไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยจับไม่เคยขยับนะครับทุกอย่างเดิม standard โรงงาน ไล่กันมาเรื่อยๆ ไล่กันมาช้าๆไล่กันมาอย่างเนียนๆนะครับนะรวมถึงไฟท้ายนะครับโคมเดิมแท้ของมันนะครับตรงรุ่นนะครับตรงรุ่น นี่ เป๊ะนะครับทุกอย่างไร้ริ้วรอยไร้รอยขีดข่วนนะครับใช้งานกันได้อีกยาวนานนะครับทั้งขวาและซ้าย ให้ดูฝั่งท้ายนิดนึง นะครับนี่กริบๆแบบนี้ โลโก้โตโยต้าเงาฉ่ำไหมครับนี่ซูมให้ดูอย่างนี้เลย ชัดๆนะครับนี่ โลโก้โตโยต้าครับ นี่ครับ สภาพครับกริบๆแบบนี้ทะเบียนครับ9912จำให้ดีนะครับรีบทักรีบโทรรีบมาจัดรีบมาจองนะครับนะครับเดินไปเคาะไป นะครับ นะฮะ บางเฉียบไหมครับให้เสียงเป็นคำตอบนะครับให้เสียงเป็นคำตอบผมไม่ต้องพากเยอะเลยนะจริงๆไม่ต้องพากเยอะเลยนะครับดูครับ ฝั่งนี้ครับยังตึงๆแบบนี้ นะครับนี่ รางเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างติดครบ เดิมกลมคม นะครับโรงงาน standard อย่างแน่นอนมาดูด้านในกันบ้างครับเปิดมานะครับฝั่งคอนโซลประตูนะครับฝั่งขวามือคนขับนั่นเองสภาพอันนี้ผมให้ 100% ครับยังไม่มีรอยขีดข่วนรอยช้ำรอยเตะรอยถลอกขีดข่วนไม่มีนะครับอันนี้คือ 100% นะครับใช้กันเลยยาวๆนะครับสภาพงามๆแบบนี้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ <coughs> ออโต้1บานฝั่งคนขับนั่นเองนะครับแล้วก็กระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะครับกุญแจระบบเป็นแบบปกตินะครับเบาะฝั่งคนขับก็ยังฟูๆตึงๆแบบนี้นะครับ ตึงเหมือนเด็ก17เอ้ย ยังไงดีอะเขาบอกว่าอะไรวะ เบาะยัง สวยๆเหมือนเด็ก17นะครับยังตึงๆเหมือนยายแก่ต้องงี้ตึงเหมือนหูยายที่บ้านนั่นเนี่ยนะครับ feel ประมาณนั้นนะครับนะก็หยอกล้อขำขันกันไปนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับดูรถก็ดูเป็นแบบเฮฮานะครับแต่ว่าได้แฝงไว้ด้วยสาระแล้วกันนะครับนะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ4ก้านอันนี้ผมตีให้ 100% อีกเช่นเดียวกันนะครับสภาพนะครับดูครับ หมุนให้ดูช้าๆชัดๆเร็วตรงไหนกดหยุด stop ซูมกันดูเลยนะครับพี่ชายนะครับบอกเลยว่าเอาไปประกอบอาชีพนะครับครบๆจบๆนะครับนะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะเลยกระโดดเข้ามานั่งนิดนึงดีกว่า นะครับมาดูทางหน้าจัดหน้าปัดหน้าจอกันมากนี่ ตอนนี้ผมเปิดไฟผ่าหมากที่พี่ๆได้เห็นกันนะครับแล้วก็ไฟหรี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวปิดลงก่อน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ บิดกุญแจหนึ่งครั้ง ไฟแสดงสถานะขึ้นติดครบหมดนะครับไมล์ 80,000 นะครับสตาร์ท เรียบร้อยครับเครื่องติดปกตินะครับนะสตาร์ทง่ายนะครับชึ่งเดียวติดนะครับรอบเครื่องอยู่ประมาณ 8,000 800 900 รอบต่อนาทีนะครับนี่ลอง test แอร์นิดนึงดีกว่า โอ้โห เอาให้สุดไปเลยครับไหนๆ test แล้วมันต้อง test ของจริงแบบนี้ test ให้สุดๆแบบนี้ โอเคแอร์เย็นเร็วไวมากครับ ลองดูทุกฟังก์ชัน โอเค อ๋อ โอเค ใช้งานได้ปกติครบทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอนนะครับฝั่งแอร์ทั้งซ้ายและขวายังตึงๆยังไม่ล้า ยังไม่มีล้านะครับโอ้ คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไมล์แค่ 84,000 เท่านั้นนะครับใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับจอนะครับนี่เครื่องเล่นวิทยุนะครับเพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางแน่นอนคันนี้นะครับ ตัว body ข้างนอกนะครับจะเป็นแบบ Kevlar คาร์บอน เป็นพลาสติก Kevlar คาร์บอนลักษณะประมาณนี้นะครับวิทยุใช้งานปกติติดครบทุกจุดแน่นอนเดี๋ยวลอง test เสียงให้ฟัง มีเพลงไว้นะช่วงนี้ เดี๋ยวนะเปิดยังไงก่อน
การป้องกันตลอดจนปัญหา
นี่ครับวิทยุ
ได้ในบางครั้ง
ลูกทุ่งพอดีเลย จบพอดีครับดีครับจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ นะครับขออนุญาตหรี่เสียงนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อหลบลิขสิทธิ์นะครับจ่ายไม่ไหวนะครับเงินเดือนยังน้อยอยู่นะครับนะลักษณะประมาณนี้ครับรีวิวกันแบบกันเองกันเองนะครับเอาแบบเคลียร์ๆแบบนี้นะครับใช้งานได้ยาวๆวิทยุติดครบทุกจุดเพลิดเพลินทุกการเดินทางนะครับพัดลมข้างใน ติดนะครับ ระบบไฟข้างในนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่างโอเค มาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับขณะสตาร์ทเปิดแอร์แบบนี้นะครับเครื่องสวิงสั่นหรือว่ามีเสียงผิดปกติมาหรือเปล่ามาแกะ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 เสียงงกแคมเสียงวาล์วหรือเปล่าดูครับ นี่คือความนิ่งครับ อันนี้คือความนิ่ง อันนี้คือความเงียบ นะครับที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับทั้งนิ่งทั้งเงียบแบบนี้นะครับเครื่องยนต์บอกเลยว่าจบแน่นอนใช้งานแค่ 80,000 เองนะครับซื้อไปขับในเนี่ยถามจริงนะครับ รถใช้งานมาน้อยนะลูกค้าถ้าพูดกันตามตรงนะผมจับรถมาจับรถตู้มาเยอะนะบางคันก็เจอที่เห็นกันนะ เคยเห็นหนักสุดนะไม่ประมาณ 300,000 กว่า 400,000 แต่ไม่ใช่ที่นี่นะผมเคยเห็นที่ผมเคยเห็นที่อื่นมาครับโหไม่เยอะมาก แต่ราคามันถูกไม่เยอะแต่ราคาถูกครับอันนี้ไม่น้อยนะครับนะลูกค้าก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับนะมีได้อย่างเสียอย่างมันก็เลยเป็นเรื่องปกตินะครับต่อมาผมขออนุญาตพามาดูในเรื่องเกี่ยวกับตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับมาดูอินเตอร์มาดูน็อตฝากระโปรงเป็นอย่างไรนะครับ สภาพยังสวยงามอยู่ไหมนะครับนี่ดึงเปิดไปเดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อนอันนี้ก็ไม่เคยถอดนะครับน็อตไม่เคยถอด เดี๋ยวนะ ผมเปิดผิดเปล่าวะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะนี่ฝากระโปรงด้านหน้าอยู่นี่ โอเคนี่ เปิดแล้วก็ล็อกก่อนนะครับการหนีบหัว โอเคครับขออนุญาตนะครับลูกค้าผมพามาดูด้านนี้เปิดแฟลชนิดนึง นะครับผมนี่ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับจุดเม็ดอาร์คนะครับ body ข้างหน้านะครับบอกเลยว่า เดิมนะครับนี่รอยเชื่อมของสีรอยซีลทางมะพร้าวอยู่ครบจบแน่นอนนะครับนะพลาสติกตรงนี้นะครับยัง นุ่มๆอยู่เลยยังไม่แข็งนะครับอันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับนี่ครับแผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับตัว body กับตัวคานนะครับสีเดียวกันอย่างแน่นอนรับประกันการันตีได้นะครับนะมาดูตรงนี้กันดีกว่า ครับตัวคอนโซลตัว อินเตอร์คูลเลอร์ข้างล่างนะครับอินเตอร์นะแผงอินเตอร์ นะครับก็ยังไม่ล้มนะมีแค่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ใช่ปัญหาใช้งานยาวๆนะครับนะนี่ รอยแต้มสีนะครับยังอยู่เลยนะครับนะรถมันคือเดิมสนิทเข้าศูนย์บริการตลอดอยู่แล้วนะครับรถตู้หน่วยงานปลดระวางคันนี้นะครับนะ นี่นะครับลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ ประจงประแจไม่เคยขันคันนี้ยังไม่รู้จักคำว่าประแจคืออะไรนะรถคันนี้บอกเลยสภาพสวยๆดิบๆแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึง มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย นะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับใครที่สนอกสนใจนะเอาไปประกอบอาชีพนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเลขไมล์ที่ไม่เยอะนะครับไมล์แค่ประมาณ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับไมล์ 80,000 นะครับราคานะครับ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าสนอกสนใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับไฮไลท์นะไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับนะปี 2017 นะครับเน้นย้ำให้ดีจำทะเบียนให้ดีนะครับฮอนฮูสบรุสีนะครับผม 9912 ฝากไว้ด้วยครับผม